ไม่
5 โมงนะฮะ5:15อุณหภูมิ 22 องศา ที่ดอยมูเซอนะครับ เราจะออกไปสัมผัส อากาศข้างนอกนะฮะ22 องศาแล้วก็มีหมอกนะฮะหมอกฝนนะครับ หนาวฮะ เดี๋ยวเข้าในตลาดนะฮะ ไม้คนละ50
อันนี้100เหรอคะ
แถมถุงเท่าไหร่ลดไหม
มาได้แค่ถุงละ100พี่กำไรไม่ค่อยมีใช่ไหม อันนี้โหนี่โลกว่า
เราจะพาไปดูหมูป่ากันนะฮะเนื้อหมูป่า หมูส้มนะครับ
ได้จ้าโล100เดียวค่ะ
ดูอะโวคาโดนะฮะ
ไปลองอันไหนอันนี้ไม่อร่อยลูกนี้ไม่อร่อยลูกนี้อร่อยกว่าไปไหนเมื่อกี้ อันนี้มันอมน้ำ
ลงมาตัวเจ๊ลงมาให้เธอเนี่ยร้านเธอคนเดียวเนี่ย
โล15 บาท
หนูแถมแล้วแถม
พี่ได้แค่นี้แหละพี่พอใจ
ไม่เมื่อกี้ให้ไปแล้ว20 โล ไม่เมื่อกี้ให้ไปแล้ว20 โลไปถามเลย ไม่โกหกเดี๋ยวบาป
ก็เห็นไหมครับ
พี่อยากได้อะไร มาชิมดู
อุ้ยอันนี้มันแปลกๆดีเนาะ
หกลังนะ อันนี้ไปไว้ตรงนี้ไม่ต้องมาขวางทาง
อันนี้พัน
มันแคบเอาไปไว้ตรงกว้างๆนะ
อันนั้นไง พันอะไรนะ
ที่ของคือเอาไว้ขาย
เดี๋ยวให้ชิมแป๊บนึงกำลังไปอยู่
อืม
ตอนนี้มือแคบมาก ขาก็สั้นๆด้วย
อันนี้โลเท่าไหร่
อันไหน
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
บูธ78 50 บาทพอ
50 บาท
ถ้าบูธ73โล100 15 บาทพื้นเมืองปีเตอร์สัน034แพ้นิวซีแลนด์ที21 60 บาทพอแล้วก็ขาย70 บาท
นี่นิวซีแลนด์ฮะ
อืม
อันนี้500เมื่อกี้ อ่ะ มา ตัวนั้นน่ะเนื้อไอศครีมฉะนั้นเวลาเราซื้อของเราต้องชิมก่อนแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าที่เราชิมกับที่เราซื้อมันใช่ไหม ตัวนี้สุกจะไม่เปลี่ยนสี
มาไอศครีม
อันนี้น่าจะสุกเกินเอาตัวนี้นิดนึงอันนี้สุกเกิน นี่อ่ะเนื้อไอติมนี่นะ สุกไม่เปลี่ยนสีนะ
คืออันนี้สุกแล้ว
ใช่
อืม เนียนมาก
ไม่กินเลย อ๋อ
034 034ดี
เนื้อเนียนมาก
อันนี้อะไรของใครวะ แล้วใช่หนูพูดก็เราขอดูหน่อย
นั่นน่าเนียน
ถึงป่ะ อันนี้ไง
นี่นะทิชชู่อยู่นี่ แล้วก็จะมีปีเตอร์สัน
แฮทเอาแฮทมาไป
แฮทอยู่ไหนไม่รู้
ก็หนูรวมไปนู่น
แม่ค้า
อันนี้กี่ลูกโล
2 ลูก 3 ลูก
ปีเตอร์สัน
ปีเตอร์สันอยู่นี่
โลละเท่าไหร่นะคะ50
50เอากี่โล
เอา2 โล
เอา4 โลเลยแถมให้อีกโลนึงอ่ะ อันนี้แก่จัดแล้วนะไม่ใช่ไม่แก่เนี่ยรากงอกแล้วเห็นไหมงอกในตัวเลย
อุ้ยน่ารักมาก
ใช่ไหมถ้าไม่แก่นี่มันจะไม่อร่อยใช่ไหมคุณเนี่ย
อันนี้
อันนี้คือมันสามารถลอกเปลือกได้มัน
ทำไม
อันนี้ยี่ห้ออะไร
เป็นพันปีเตอร์
อะไรอะไรสั่นๆนะ
อันนี้พันอันไหน
ปีเตอร์สัน
ปีเตอร์สัน
อืม
ปีเตอร์สันคืออันไหน
ปีเตอร์สันก็รวมได้นี่ไง
อ๋อ
ผิวมันจะเรียบใช่ป่ะ
เนี่ย มันแบบว่ามันลอกได้เนี่ย
แต่อันนั้นเนื้อเหมือน
ดูนี่เนี่ยปีเตอร์สันมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแบบว่าง่ายมาก คือมันใช้ชีวิตง่ายมากปีเตอร์สันมันง่ายมากเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เนื้อแน่น
อยู่ประเทศอะไร
ปีเตอร์สันนี่คือมันไม่ยุ่งยากเลยนะเนี่ยแล้วมันก็หวานด้วยมันจะไม่อมน้ำเนี่ย
นี่ ปีเตอร์สันนะครับ
มันคือได้เต็มแต่ถ้าพวก034ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่มันสุกทีละครึ่งลูกมันต้องรู้จักกิน
ใช่ พอจะกินยังไม่สุกพอรอให้สุกเน่า
ฉะนั้น แล้วตอนเนี้ย
มันต้องปาดกินทีละ
มันต้องรู้จักกินมันไม่ใช่อ่อนนะมันจะหมดหน้าแล้วตอนนี้ราคาก็เพิ่มแล้วก็อีกอย่างตามฤดูถ้าชอบเหนียวก็เล่นอ่ะ08แต่ตัวเนี้ยแฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือเนี้ยไอติมตัวเนี้ยหวานหวานแต่ถ้าพื้นเมืองเนี่ยพื้นเมืองอ่ะถ้าไม่ใช่พันธุ์ผสมอ่ะมันจะไม่อร่อย
หวานไหม
อันนี้อร่อย
พื้นเมืองเนี่ยเห็นไหม
แล้วว่าอันเนี้ยเหรอ
มันงามนะ
อ่ะ
มันละมันงามแต่ว่ามันบ่ลำอันนี้ลองชิมดู
อันนี้ไหน
อันเนี้ยพื้นเมือง
ว่าชิมทุกอย่างแล้วมันจะเอาไหน
แต่ว่าอันเนี้ยมันลำอันนี้มันฟ้อน ก็คือแบบว่ามันลำเกินไป อ่ะ
แม่ค้านี่โฆษณาเก่งเก่ง
นี่ ชิมดู
สลิด
ดกด้วยถ้าไม่ดกก็จะขายดีได้ยังไงพี่ก็มาทำไมแล้วก็เพราะว่าผลิตนั่นแหละ เนาะ เห็นไหมผู้หญิงด้วยกันรู้ ผู้ชายก็ขำอย่างเดียวพอ
เอากระดาษก็
อันนี้อะไร
เอากี่โล เอาไหน เขาบอกว่า4 โลแถมโลหนึ่ง
อืม
ใช่ซื้อไปเลย ร้านนี้โปรโมชั่นแกะจัดละยังไม่สุกจับแล้วนิ่มถึงจะกินได้เด้อเอารวมตัวนี้ได้รวมตัวนี้
อันนี้แก่สุกหมดแล้วเนาะ
รวมเลยเป็นจะสันอร่อย
น้อง
อร่อย
น้องกลับอันนี้เนาะ
เอาแก้เลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
ทิชชู่ก็มีเนี่ยแต่ว่าน้ำนี่อยู่ข้างหลังบริการเองเด้อ
นี่เอามาเดี๋ยวแบ่งเอานี้เลย
แล้วก็ไหนเนี่ย
จีนสารก็มีอยู่
นี่ไงเยอะแยะ ห้ามแช่เด้อ จับแล้วนิ่มแช่ตู้เย็นได้ อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยเหนียวประกวดได้ที่หนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเลยอ่ะ เหนียวตัวนี้
เอาหมดเนาะ เอาหมดเนาะ นะ มันถือไว้มันจะไปรอถอดรีเทนเนอร์บนรถ
พ่อ อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วจะอิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> อิ่มหรือยังพ่อพ่อบอกว่าไม่สนใจละกินก่อนเอาพ่อเอานี้ให้พ่ออ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไขมันดีกินเยอะๆมันมีอันนี้นะคอลลาเจน
อ่ะ
คอลลาเจน
อันนี้มัน
คลอโรฟิลนี่นะทิชชู่ ลำขนาด
อันนี้ของแถมนะฮะ
ลองชิมดู
แถมเป็นลูกไป กินเป็นลูกไป
อ่ะ
เดี๋ยวแกน้องจะไป
เอารีใส่นี่ก็ได้เอารีเทนเนอร์ใส่นี่ เอารีเทนเนอร์ใส่นี่นี่ทิชชู่อยู่นี่ เพราะว่าเราจะได้รู้ไงทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลา
แม่ค้ารู้ใจใช่ไหม
นี่ทิชชู่เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ้วนเอ้ยแม่เลือกเสร็จแล้วลูก ไปกิน แม่เลือกเสร็จละ รอไปกินบนรถกันได้ลูก
อ่ะอันนี้ใส่ไปด้วย
อ้าวนี่เด้อ5 โลกว่า
ขอบคุณจ้า อ่ะเธอฉันจะจ่ายตังค์
นะ
นะ
โดน
ว้าย เกือบละ
ว้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
โดนมนแม่ค้าแล้ว
โดนมนแม่ค้า
ค้าใจดีสาธุเพียงเพียง
ขายดีขายหมดภายในวันนี้เลย
สาธุ ขอให้หมดหมด
ขอบคุณนะคะ
ไม่หมดวันนี้ก็ขอให้หมดหมดขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า โดนแม่ค้า
แม่ค้าจะไล่คาถาแล้วนะ
แม่ค้าป้ายยา
แม่ค้าขอให้ลูกค้ามาอีกรอบหน้าเที่ยง ขอบคุณมากๆจ้ะ ผักตบก็ซื้อเลยเนี่ยเริ่มนี้ไง แกมาขาย
ได้อะโวคาโดมาซื้อ4 โลแถม1 โล
ของแถมแถมปลาเลอะ
อร่อย อร่อยมากของแถมเยอะ ดูของแถม เพราะว่าชิมก็จะอิ่มแล้วฮะ
เปิดหลังรถหน่อย หรือว่าไว้ข้างหน้าเขา